สวัสดีครับผม แซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้กันนะครับผมสำหรับเจ้าโม่งน้อยนะครับ รถยอดฮิตยอดนิยมเข้ามาประมาณ สามสิบ คันหมดแล้วทุกคันนะครับผมคันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้ว นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นี่อันนี้คือทำการเก็บงานแล้วก็ลอกสติกเกอร์ในส่วนของ เอ่อกันชนด้านหน้าตรงตรงนี้นะครับ กันชนด้านหน้าแล้วก็กันชนหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูก่อนรอบคันกันนิดนึงนะครับผม นี่เลยสวยงามเก็บงานให้หมดนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันหน่อยในนี้ล้างเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่น็อตเดิมๆไม่ได้ทำสีมานะครับผมฝาหน้า ไม่เคยแตะไม่เคยแงะเลยนะครับผมนี่ สติ๊กเกอร์มอกก็ยังอยู่ครับสวยงาม นะครับผม แซมเช็คระบบไฟหน้าไฟท้ายให้ทั้งหมดก่อนส่งมอบนะครับผม ขออนุญาตปิดฝากโปรงหน้าหน่อย อ่านี่ครับ สวยงามเลย ยางเยิงดำเมี่ยมดำฉ่ำๆนะ อย่างนี้ หมดแล้วนะครับสำหรับโม่งน้อยล็อตนี้นะครับสามสิบคันหมดเกลี้ยงเลยดู ภายนงภายในนะครับ สวยงามครับดำๆเงาเงาฉ่ำๆนะ มาดูภายในกันต่ออ่า ภายในก็สำหรับคันนี้ก็เบาะก็มีประมาณนี้นะครับ ภายในนะ เออใช้งานได้ปกตินะครับผม ส่วนด้านท้ายก็แกะ อันนี้ครับจริงๆเนี่ยจะมีสติกเกอร์สีเหลืองๆคาดแซมแกะให้หมดเรียบร้อยนะครับผมนี่ด้านท้ายนะ ไฟถอยไฟเลี้ยวติดทำใช้งานได้ปกตินะครับผม สามจุดศูนย์ ตัว จี แอล เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ อย่างเจ้าคันนี้เป็นรถปี สิบหก นะ ไอ้สิบเจ็ด สิบเจ็ด เท่าทีครับปี สิบเจ็ด นะครับผม ก่อนหน้านี้จะเป็นปี สิบห้า แต่คันนี้เป็นปี สิบเจ็ด คันเดียวนะครับที่เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม มา นี่เบาะก็มีแตกตามการใช้งานนะนี่ เกียร์ธรรมดาอ่าคันนี้ เลขไมล์แสนสี่นะครับผมสวยงามครับ ลูกค้าพร้อมมารับรถในวันพรุ่งนี้แล้ว รถทุกคันที่ออกกับแซมรับรองเลยว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคันนะรถสวยๆกลับบ้านทุกคนแน่นอนครับแซมดูแลเป็นอย่างดี ทุกขั้นตอนเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจรถคันไหนก็โทรหาแซมได้เลยนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง รับรองว่าสวยๆ แบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเคครับไปแล้ว สวัสดีครับผม